กราบสวัสดีท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์มือใหม่ อี พี ที่ห้าของเรานะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตกระโดดข้ามมาเรื่องรูนเลยนะครับผม อยู่หน้าอัปเกรดกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาค่อยมาพูดย้อนหลังเกี่ยวกับเสริมพลังขัดเกลา option หลอมเทวาและสัตตเทพนะครับผมวันนี้มาเจาะจงเรื่องรูนกันเลยถามว่าทำไมวันนี้ถึงต้องมาคุยเรื่องรูนเลยนะครับผมวันเนี้ย เมื่อหลายวันมาแล้วครับผมไม่ใช่แค่วันนี้นะเผื่อคนยังไม่รู้นะครับผมมีแพ็ครูนราคาถูกมาขายนะครับซึ่งคุ้มมากๆเลยมาตรงร้านค้าของเราส่วนลดสุดคุ้ม แล้วก็นี่เลยครับผมแพ็ครูนอ่าอีกสี่วันปิดการขายครับถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วทุกคนมาซื้อด้วยนะครับผมคนที่เติมน้อยๆก็ตามนะช่วยเอาเงินมาลงก่อนได้เลยนะครับผม ร้อยห้าสิบนี่คุ้มมากๆเลยนะแล้วก็ใครที่อยู่กิวใหญ่ๆกิวเอ เอส วัน จี จี อะไรงี้ก็คือเรามีปันผลพออยู่แล้วนะครับนี่ปันผลเพียวๆเลยนะมาผมเหมาเลยซื้อได้สิบอันตอนนี้ได้แค่หกนะตังหมดเดี๋ยวผมค่อยไปเติมอัดเพิ่มนะครับผมกินเข้าไปชืบเรียบร้อยได้แล้วครับผมมาเริ่มอธิบายกันเลยนะครับอย่าลืมมาซื้อกันนะทุกคนทุกคนเลยนะโอเคมาเริ่มอธิบายกันเลยนะครับผมโอเคเข้าสู่หัวข้อหลักของเรากันเลยนะครับผมผมจะขออนุญาตแบ่งรูนเป็นสี่ประเภทตามค่าข้างบนนี้เลยนะครับผมอย่างแรกรูนประเภทที่ใช้เศษรูนแลกได้ ก็คือตระกูลรูนม่วงรูนฟ้าทั้งหลายแล้วก็รูนทองสองอย่างก็คือตัวนภาสวรรค์กับ พิภพ ปัตภีนะครับผมต่อมาคือรูนที่ใช้บัวขาวรูนดอกบัวก็คือรูนที่สามารถสายฟรีซื้อได้เพราะใช้คูปองฟ้าในการซื้อแต่มันให้แค่ค่า status ไม่ได้ให้ PVP damage เห็นไหมอันนี้สายฟรีสามารถซื้อได้เหมือนกันเดี๋ยวผมบอกว่าซื้อจากตรงไหนต่อมารูนมังกรขาวจะเป็นรูนที่ให้ค่า PVP damage และค่า PVP def สำหรับแต่ละสายอย่างตัวรุ่งอรุณเป็นมังกรขาวฝั่ง damage นี่ PVP damage บวกเจ็ด อ่าดอกเหมย PVP Def บวกเจ็ดโอเคสุดท้ายรูนโลกาวันนี้เราจะไม่พูดถึงกันเพราะตระกูลรูนโลกาหรือมังกรแดงนั่นเองเป็นรูนสำหรับสายสุลต่านนะครับผมพอต้องเติมหนักมากๆนะสายฟรีอย่างพวกเราหรือสายเติมน้อยอย่างพวกเราไม่สามารถไต่ไปถึงได้ผมเชื่อมั่นเลยแต่ถ้าเกิดพวกเราเป็นพวกเติมน้อยหรือสายฟรีเลยรูนมังกรขาวเราจับต้องได้ครับจากปันผลกิลจากการซื้อด้วยตั๋วฟ้าในเรือนลี้ลับแล้วก็กิจกรรมที่โผล่มาใน หน้าร้านค้าตั๋วฟ้าเช่นกันนะครับผมตามนี้เลยนะโอเคเรามาเริ่มพูดกันเลยอย่างแรกเศษรูนผมสอนหาแต่ละอย่างก่อนนะแล้วบอกว่าแต่ละรูนทำอะไรได้บ้างเริ่มต้นจากเศษรูนก่อนเลยเศษรูนหาได้จากไหน อ่ะผมต้องเปิดหน้าให้ดูไหมเนี่ยเปิดไปเลยละกันนะครับผมเศษรูนหาได้จากอย่างแรกครับ หน้าร้านค้าครับเรือนลี้ลับอย่างที่เรารู้กันเรือนลี้ลับจะมีการสุ่มเศษรูนมาขายนะครับผมถ้าไปดูคลิป อี พี ที่สามของผมมามีเศษรูนอยู่ในคลิปนะครับผมอ่านี่เปิดดูก่อนชึบอย่างตอนนี้ไม่มีเศษรูนแต่ถ้า reset มีโอกาสเจอนะครับผมอย่างที่สองครับอ่ะขอกลับไปเมื่อกี้ก่อนผมไม่แนะนำให้ซื้อเศษรูนด้วยคูปองฟ้าทุกกรณีครับไม่คุ้มครับผมกรณีเดียวที่เราจะหาเศษรูนกันนะครับผมและคุ้มที่สุดในมุมมองของผมคือมาหน้ารูนแล้วกดหลอมรูนครับ นี่เลยอ่ะหลอมรูนทำยังไงได้บ้างเราสามารถหลอมรูนอะไรได้บ้างเราสามารถหลอมรูนได้ทั้งสามสีเลยแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปเผลอหลอมรูนทองเนี่ยสมมุติหลอมรูนโลกาไปได้เท่าไหร่ได้สี่ร้อยคุ้มไหมอ่ะสี่ร้อยแลกกับเงินไม่คุ้มนะดังนั้นเป็นไปได้นะครับสีฟ้าเราจะหลอมตลอดเวลาเนื่องจากอะไรสีฟ้าหาง่ายจากบุปผาสีฟ้าเราไม่ได้ใช้เพราะว่าปัจจุบัน เราจะเล่นแค่สีม่วงและสีทองและสีม่วงปัจจุบันเราก็เล่นแค่โลกาเกาะโลกาทะลวงและโลกาปานนะครับผมพวกอันที่เหลือเราไม่เล่นกันแล้วแต่คนที่เพิ่งมาเล่นใหม่แบบแท้จริง absolute ผู้เล่นใหม่เลยนะ absolute newbie นะครับผม สำหรับสายป้องกันพฤกษานำครับพฤกษาคือรูนที่ได้ค่าคอนและค่าวิทย์หมายความว่าอะไรเป็นสอง status หลักของสายป้องกันที่จำเป็นที่สุดเพราะคอนให้เลือดให้ค่า res วิทย์ให้ค่าเลือดแต่ถ้าเกิดไปเป็นรูนอื่นๆอย่างเหล็กไหลนี่ให้ค่าคอนกับค่า dex ก็คือในหน้าของรูนมันจะมีเซตรูน ที่จะบวก status พิเศษซึ่งเซตรูนบวกแค่ค่าป้องกันแต่ dex เป็นค่าของฝั่งโจมตีมันไม่ได้บวกครับดังนั้นพฤกษาจะดีที่สุดและแพงที่สุดในหน้าร้านค้ารูนสามารถซื้อได้ในหน้าร้านค้าการแลกเปลี่ยนเหมือนกันครับระหว่างผู้เล่นนะแล้วก็ซื้อจากหน้า ตำลึงของร้านค้าได้เช่นกันหอการค้าประมูลตามนี้ โอเคมาคุยกันต่อนะครับผมอ่ะผมจะหลอมสีฟ้าให้ดูนะนี่กดเลือกทั้งหมดได้เลยนะครับผมไม่แนะนำให้ไปกดหลอมในกระเป๋าโดยเด็ดขาดเพราะหลอมในกระเป๋ามันไม่ได้รูนใหม่อ่ะพอเรากดหลอมนะระบบหลอมรูนคืออะไร เวลาเราหลอมรูนเสร็จแล้วนอกจากเราจะได้ชิ้นส่วนรูนนะครับเราจะได้รูนพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นสีฟ้าหรือขั้นที่สูงกว่าก็คือขั้นของตัวเองและขั้นที่สูงกว่านะครับผมมาดูกันนะ ชึบชึบ โอ้โหโอ้โหเกมเกมอย่าเพิ่งแหลกลูกเรียบร้อยครับผมนี่เห็นไหมได้รูนใหม่มาเต็มเลยได้เศษชิ้นส่วนรูนอันนี้คือที่เราพูดถึงกันครับเศษชิ้นส่วนรูนอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้รูนใหม่นะครับผมเป็นขั้นสูงกว่าอารมณ์เหมือนเอารูนไปหลอมแล้วก็ เศษรูนที่แตกออกมากลายเป็นเศษรูนที่เราได้ใช้ แล้วก็รูนที่สามารถสำเร็จกลายร่างเป็นรูนสีม่วงนะครับผมอ่ะผมจะลองหลอมสีม่วงให้ดูบ้างนะอ่ะสักเหล็กไหลอ่ะผมยัดไปเลยหกสิบสี่หลอมได้พันหนึ่งได้พันแปดแปดหลอมไปเรียบร้อยได้เศษรูนเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็นี่รูนม่วงไม่ออกฟ้าเลยนะครับตามนี้ครับผมอ่านี่คือวิธีการหาเศษรูนสีทองก็หลอมได้เหมือนกันแต่สีทองขอแนะนำว่าหลอมแค่กับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วถามว่าทำไมเราถึงต้องหลอมสีทองถ้าเราเริ่มหลอมรูนสีทองเมื่อไหร่มันมีโอกาสได้รูนมังกรขาวและก็ได้รูนที่มาจากบัวขาวเช่นกัน โดยการเอารูนสวรรค์แล้วก็รูนปัตตภีไปจ่ายนะครับผมเนี่ยสวรรค์กับปัตตภีเราสามารถหาได้จากการเอาเศษชิ้นส่วนไปซื้อใช่ไหมหนึ่งร้อยเศษได้ปัตตภีหนึ่งอันหรือว่าสวรรค์หนึ่งอันแล้วเราก็หลอมเสี่ยงดวง อ่ะผมจะเสี่ยงดวงให้ดูไปเลยนะ เนื่องจากของเหลือนะครับผมจริงๆมันก็ไม่เหลือเยอะหรอกนะ อ่ะผมเอาสวรรค์ออกดีกว่าผมลองปัตตภีให้ดูดีกว่านะชืบได้ไหม เรียบร้อยไม่ได้อะไรเลยครับผมต้องใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเก้าสิบเก้าอัน
รอด้วย
กูจัดเลยนะเก้าสิบเก้าอันอ่ะ
โอ้เขาลองสองร้อยอันเลยทีเดียวเลย
สองร้อยอันเลยเหรอเอาสวรรค์ออกไปด้วยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เนี่ยโลกาทำโอ้ยทำไมโลกาทำเนี่ย
เออ
อุ้ยเกินเกิน
เออแล้วทำไมโลกาทำอ่ะ
โอ้โหเกิน
เทวาด้วย
สวรรค์ไปด้วยใช่ไหมเอางี้เลยใช่ไหมมึงจะเอางี้เลยใช่ไหม
ไม่อ่ะ
จริงทีเดียวเลย
กูจัดเลยนะ
อีกสองเม็ดอ่ะก็ใส่สองอีกสองเม็ดไปให้มันครบหนึ่งสองร้อย
อ่ะอ่ะอ่ะสองเม็ดอ่ะอ่ะสองร้อยมา test ครับสองร้อยรูนทองครับผม
ลาก่อย
ตูมโผล่มาสามเม็ด
สรุปไม่ได้อะไรเลย
ลาก่อย
อันเดิมด้วยสวรรค์ได้มาเม็ดเดียว
ลองทอนดูดูกด
สองร้อย สองร้อยเทรดหนึ่งคุ้มไหมเนี่ย
ที่รู้กดไปแบบ หกเจ็ดร้อยเม็ดอ่ะโอ้โห
สองร้อยเทรดหนึ่งอย่าหาทำ ผมไม่แนะนำจริงๆนะว่ามาหลอมดังนั้นผู้เล่นที่เล่นนานเท่านั้นนะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนไปรูนเติมพวกรูนมังกรขาวหรือว่าคุณมีงบทำรูนมังกรขาวถึงเลเวลสิบแล้วจากแต้มกิวก็ตามถึงมาหลอมรูนทองนะไม่งั้นไม่หลอมทุกกรณีรูนทองเราไม่ยุ่งกับมันเลยโดยเด็ดขาดตามนี้ครับผมเนี่ยผมเสียบัตรพีฟรีไปเรียบร้อยแล้วอ่าไม่นะจำกัดสัปดาห์ละร้อยด้วยโอเคไปกันต่ออ่ะเรียบร้อยนี่คือส่วนที่เราจะได้เศษรูนนะครับผมมาคุยกันต่อในส่วนของรูนบัวขาวอ่ะกลับมาหน้ารูนบัวขาวชึบชึบรูนบัวขาวได้จากอะไรบ้างเราสามารถกดบวกได้เลยอ่ะนี่เขียนได้รับเมื่อย่อยขอบฟ้าจักรวาลป่าไผ่ขอบฟ้าจักรวาลจ่าไผ่หาจากไหนหาจากร้านค้าครับผมร้านค้าแล้วก็เหมือนเดิมครับผม ไม่เหมือนเดิมสิไปร้านค้าแล้วก็ไปสมบัติ ตามมาเลยนะครับสำหรับคนเล่นใหม่นะสมบัติแล้วก็รูนนี่ซื้อได้เลยตัวฟ้าสามอย่างนี้พอซื้อมาแล้วเราจะได้รูนมาหกเม็ดเอ้ยแปดเม็ดเราจะได้แปดเม็ดเอาผมซื้อให้ดูก็ได้ซื้อไหนดีนะซื้อไหนดีนะอ่ะจักรวาลละกันจักรวาลไม่ใช่ของอีโคอ่ะขอบฟ้าเผื่ออนาคตต้องใช้นะครับอ่ะผมซื้อมาหนึ่งอันชึบชึบโอเคแล้วผมก็กดกระเป๋า กดเปิด อุ้ยตายแล้วนี่ฉันมีอยู่อ๋อนี่นี่นี่อ่ะเปิดกล่องสมบัติต้องใช้กุญแจด้วยนะครับผมกล่องรูนทุกกล่องจะต้องใช้กุญแจด้วยกุญแจเราจำกัดเปิดสัปดาห์ละยี่สิบห้ากล่องเห็นไหม โอเคต่อให้กุญแจเยอะแค่ไหนเปิดได้แค่ยี่สิบห้ากล่องต่อสัปดาห์ครับสุลต่านที่มาตามเล่นดังนั้นจะตามไม่ค่อยทันนะ ซื้อไอดีมาดีกว่าครับ โอเคเมื่อกี้ผมเปิดแล้วได้รับรูนแล้วนะครับผมไหนรูนใหม่ที่ได้มานะนี่ใช่ไหมไม่ใช่นี่สวรรค์อืมเอาหายไปไหนวะเนี่ย อุ้ยได้สิบสองเลยเหรอเราได้เบิ้ลเหรอหรือยังไงเอาเนี่ยได้แปดเพราะของเก่าเรามีอยู่แล้วนะครับผมพอเราได้รูนมาแล้วใช่ไหมเราสามารถกดย่อยได้ครับนี่ย่อยกลายเป็นบัวขาวพอเราย่อยเสร็จแล้วพี่มันจะไม่เสียเปรียบหรอไม่ครับเราย่อยมาเป็นค่าเงินกลางดีกว่ามันจะมาอยู่ในกระเป๋าช่องนี้แทนเห็นไหมเราได้บัวขาวมาแล้วสิบสองดอกบัวขาวสิบสองเม็ดอ่าเราก็มาหน้าร้านค้ารูนแล้วก็แลกรูนที่เราต้องการครับผมเนี่ยสามารถย่อยใช้ย่อยใช้ย่อยแล้วก็กดหลอมใหม่ย่อยมาซื้อใหม่อัปเกรดย่อยของอัปเกรดมาแล้วก็ได้เสร็จรูนเท่าเดิมรูนจะไม่มีทางหายไปเด็ดขาดนะครับผมสำหรับตัวบัวขาวมังกรขาวและมังกรแดงแต่ชิ้นส่วนรูนยิ่งคุณย่อยบ่อยก็มันย่อยขั้นสุดท้ายออกมาเป็นชิ้นส่วนรูนปกติไม่ได้นะมันย่อยออกมามันก็เป็นตัวรูนเลยประมาณนี้นะครับผมโอเคนี่คือวิธีการหารูนบัวขาวนะต่อมารูนมังกรขาว อ่ะรูนมังกรขาวหาจากไหนหาจากกล่องเหมือนเดิมครับถ้าดูคลิป อี พี สามจะเข้าใจที่ผมพูดแล้วว่าเรือนลี้ลับคุ้มค่าที่สุดแล้วเมื่อกี้นี้ตอนที่ผมเปิดคลิปเลยส่วนลดสุดคุ้มคุ้มค่าสุดแต่ถ้าเกิดคุณรีบคุณไปสุลต่านเพิ่งมาเล่นแต่ว่าไม่ใช่สุลต่านถึงขั้นมีงบซื้อโลกาสมบัติรูนนี่ครับผมนี่คือมังกรขาวทั้งหมดครับหนึ่งแปดแปดมังกรขาวทั้งหมดส่วนโลกาคือสามหกแปดนะเออโลกาได้น้อยสุดด้วยได้สามถึงสิบห้าชิ้นแต่มังกรขาวจะได้สี่นะถึงยี่สิบชิ้นประมาณนี้ครับผม โอเคจบไปแล้วสุดท้ายก็มังกรแดงก็อย่างที่เรารู้กันแล้วอ่าจบแล้วในวิธีการซื้อรูนของเรานะครับผมไปไวไหมผมเชื่อว่าผมไปไวมากนะต่อมาเรื่องการอัปเกรดรูนไหมหรือยังไงเซ็ตรูนเลยดีกว่าไม่เสียเวลาโอเคไปกันที่หน้าอัปเกรดเลยครับรูนครับผม โอเคอันนี้จะเป็นเรื่องที่ sensitive และยากที่สุดแล้วนะ มาเริ่มกันเลย ผมอยากให้ทุกคนนะครับผมมาดูที่กล้องขยายตรงแว่นขยายตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ทุกหน้าจะมีเหมือนกันหมดเลยนะแต่จะเป็นคนละแบบกันอย่างรูนป้องกันก็จะบอกของรูนป้องกันนะแล้วก็รูน damage จะบอกของรูน damage กดเข้าไปเลยชึบชึบตรงหน้านี้นะครับผมเห็นไหมมันจะเขียนว่ารูปแบบรูนกังวานหลายคนอาจจะงงมันมี quest ตอนคนเมื่อเล่นใหม่อยู่ของเมงงวยซิมเขียนว่ารูปแบบรูนกังวานคืออะไรตามนั้นนี่คือรูปแบบรูนกังวานนะครับผมผมจะขออนุญาตพูดว่ามันคือส่วนขยายของรูนของเราเรามีรูนห้าเม็ดพวกนี้จะเป็น amp ของรูนของเราก็คือเพิ่ม status พิเศษไปตามค่ารูนที่ฝังสีฟ้าสีม่วงสีทองเป็นเซตรูนของมันเป็น combo ของมันในการบวกเพิ่มเราจะพูดยกตัวอย่างง่ายๆจากสองช่องก่อนนี่เห็นไหมมีแฝดมีปึกมีนิรันดร์โอเคมาเริ่มกันเลยจากแฝดแฝดใช้สองม่วงครับผมสองม่วงจะได้นี่ status โจมตีเพิ่มยี่สิบเก้าอ่ะตรงนี้น่าสนใจมากได้ status โจมตีเพิ่มได้ค่า DEX ได้ค่า เอส พี อาร์ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคปึ๊กยี่สิบเก้า ห้าสิบเหมือนกันม่วงกับอ่าม่วงกับฟ้าเหมือนกันแล้วทองล่ะทองได้เยอะกว่าเดิมเห็นไหมทองกับม่วงทองหนึ่งม่วงหนึ่งนะครับทุกอย่างที่เป็นรูนสีทองจะต้องมีสีม่วงแทรกหนึ่งเม็ดเสมอครับจะไม่มีทองห้าเม็ดทองห้าเม็ดจะไม่ได้ status พิเศษอะไรเลยอ่ามาดูสามช่องอย่างสามช่องเห็นไหมไม่มีใครใส่ทอง pure นี่ ใส่อ่าม่วงสองฟ้าหนึ่ง โอเคม่วงสองฟ้าหนึ่งได้ห้าสิบแปดสิบอันนี้ม่วงสองทองหนึ่งห้าสิบแปดสิบอันนี้ได้ PVP damage มาแล้วเห็นไหมอ่านี่คือความแตกต่างตรงนี้ เอ ที เค แตกต่างเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นทองสองเม็ดม่วงหนึ่งเมื่อไหร่ PVP damage โผล่มาแล้วอันนี้คือเลเวลสิบได้หกสิบห้าถ้าเกิดเลเวลต่ำกว่านั้นอาจจะได้อ่าสิบสี่อะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าม่วงหมดไม่ได้ PVP damage ครับพูดง่ายๆสามช่องขึ้นไปจะต้องใส่อย่างน้อยรูนทองสองเม็ดเสมอนะครับผมผมขอพูดตรงนี้ก่อนนะยังไม่พูดเรื่องรายละเอียดรูนนะครับถ้าสามช่องขึ้นไปใส่รูนทองสองเม็ดเสมอแล้วมีม่วงควบมาหนึ่งเม็ดม่วงหนึ่งเม็ดตรงนี้จะเป็นทะลวง เกาะหรือว่าอ่าอะไรอีกอันนึงนะปราณก็ได้ที่เป็นตระกูลรูนเรียกว่าอะไรวะสีแดงอ่ะเออตามนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นสองช่องมันไม่บวกค่า เอ ที เค PVP damage อยู่แล้วนะไม่บวก PVP damage อยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องสนใจการใส่รูนทองก็ได้นะหรือใส่รูนทองใส่เป็นของฟรีครับอย่าไปใส่พวกมังกรมังกรขาวแล้วก็มังกรแดงนะครับผมตามนี้ ส่วนอันนี้ใส่ได้หมดเลยมังกรขาวมังกรแดงหรือใส่เป็นบัวขาวก็ได้ขอให้เป็นสีทองพอหรือใส่แค่นภาสวรรค์ก็ได้นภาสวรรค์กับตัวมังกรขาวหนึ่งเม็ดอย่างเช่นดอกเหมยก็ได้ครับไม่ใช่ดอกเหมยสิเบญจเอ้ยหลอนเลยวะเนี่ย อ่าไม่ชื่ออะไรวะดาราจักรเออโอเคสี่ช่องครับนี่สี่ช่อง เห็นไหม อันนี้ได้ PVP damage เท่ากันนะครับผมดังนั้นหมายความว่าอะไร ถ้าเริ่มต้นเมื่อไหร่มีสองสีสองทอง สีทองสองเม็ดเมื่อไหร่นะครับผมจะได้ PVP damage แล้วนะห้าช่องกันเหมือนกันสองทองเห็นไหมได้ PVP damage แล้ว PVP damage PVP damage PVP damage เท่ากันหมดเลยคำถามก็คือแล้วทำไมเราไม่ใส่สีทองแค่สองอันแล้วก็สีม่วงสามล่ะสำหรับคนเล่นใหม่ทำอย่างนั้นได้ครับแต่ว่ามันไม่คุ้มถ้าเกิดทำอย่างนั้นไปใส่ช่องอื่นดีกว่าแต่พวกเนี้ยมันจะได้อ่าดูดีๆครับ status โจมตีพิเศษอ่ะอันเนี้ยคือคนที่เริ่มเล่นมาได้สักพักแล้วนี่ได้ PVP damage รูนที่ฝังเพิ่มด้วยห้าช่องใส่สีทองสีม่วงหนึ่งคุ้มที่สุดเนื่องจากถ้าเกิด พูดไงดีรูนฟรีของสายฟรีนะครับผม อ่ามันจะมีรูนทองแค่สามเม็ดก็คือขอบฟ้าจักรวาลและก็สวรรค์ที่ใช้เศษรูนแรก มันจะขาดอีกหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดก็ต้องใช้เป็นรูนมังกรขาวอยู่แล้วครับแต่ก็ต้องควรเป็นขั้นขั้นเดียวกันสมมติหมดเนี่ยได้รูนขั้นห้าแต่มังกรขาวคุณขั้นหนึ่ง status ลดฮวบทันทีไม่คุ้มจะต้องเป็นห้าทั้งหมดหรือถ้าสิบก็ต้องสิบทั้งหมดนะครับผมไม่งั้น PVP damage ตรงนี้จะหายไปต่อให้ได้ status ตรงนี้เสริมขึ้นมาก็ไม่คุ้มนะครับผมประมาณนี้นะดังนั้นจะเซตรูนอะไรสามารถมาดูช่องตรงนี้ได้แต่เอาจริงๆมาดูตรงนี้เลยครับง่ายสุดนี่มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะโอเค เรื่องรูปแบบรูนกังวานจบลงครับผมเดี๋ยวมาดูข้างล่างมาเริ่มจากการเซตรูนเลยหน้าเซตรูนจะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่ใหญ่ก็คือหมวดหมู่ damage อ่ะก็คือบวก เอ ที เค บวก PVP damage นะครับผมบวก status ฝั่งการโจมตีทั้งหมดแล้วก็ฝั่งป้องกันครับคือบวก status ฝั่งป้องกันทั้งหมดนะ นี่อันเนี้ยจริงๆอันนี้ก็เป็นฝั่งป้องกันเห็นไหมเป็น PVP Def แต่ผมเลือกใส่ damage เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันว่าทำไมผมถึงใส่ damage โอเคนะแต่จริงๆมันคือสายป้องกันนะครับถ้าอยากได้ ซี พี เยอะไปลงรูนสายป้องกันทุกอย่างลงให้ตรงสายถ้าลงไม่ตรงสายไม่ได้บวก status พิเศษกลายเป็นง่อยอีก พี พี เอ่อ ซี พี ก็ไม่ขึ้นค่าป้องกันค่าเลือดก็ไม่ขึ้นโอเคใส่ตรงสายเสมอครับผมอย่างอันเนี้ยเห็นไหมต้องใส่เป็นเอ่อรูนเอาง่ายๆผมแยกเป็นรูนกลมกับรูนเหลี่ยมไปเลยดีกว่าจบๆครับนี่รูนกลมสามช่องนี้รูนกลมหมดเลยเห็นไหมเพราะว่าเป็น damage หมดเลยเป็นฝั่ง damage หมดเลยแต่อันนี้เป็นฝั่งป้องกันแล้วใส่เป็นรูนเหลี่ยมรูนเหลี่ยมอันนี้ก็ต้องรูนเหลี่ยมรูนเหลี่ยมสี่อันรูนกลมสี่อันแล้วข้างล่างก็จะเริ่มปนๆกันแล้วอย่างอันนี้จะต้องเป็นรูนเหลี่ยมเห็นไหมเป็น def อันนี้รูนกลมเพราะเป็น damage โอเคอันนี้เป็นรูนกลมเหมือนกัน damage ส่วนอันนี้รูน def เป็นสี่เหลี่ยมเท่านี้ครับผมไม่มีอะไรยากแต่นี่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะครับโอเคเคลียร์แล้วมาพูดถึงการใส่รูนกันเลย โอ้ยเอาละ อี พี นี้จะจบไหมเนี่ยพระเจ้าช่วย โหมันยากมันยากมากเลยมาอธิบายกันเลยนะครับผมผมขออนุญาตถอดรูนทั้งหมดออกก่อนเลยแล้วกันเพื่อความไม่สับสนใดๆถอด อ่ะ ซี พี ลดหวบนี่ออกไปหนึ่งเม็ดออกไปหนึ่งเม็ดเห็นไหมกลายเป็นรูนสี่ช่องแทนแล้วจากเอ่อมังกรเนี่ยที่เป็นรูปมังกรกลายเป็นรูปมือแทนแล้วนะครับผมรูปมังกรชื่อบุรพากษัตริย์อ่ะกลายเป็นจตุคัมภีร์ถ้าผมถอดอีกหนึ่งเม็ด PVP damage ตรงนี้จะยังไม่หายไปนะครับตามค่ารูนกังวานที่ผมเปิดให้ดูนะชื่อแต่ status ตรงนี้หายไปแล้วนะครับผมกลายเป็นไตรพิภพแต่ถ้าผมถอดอีกหนึ่งเม็ด PVP damage จะหายไปแล้วบ๊ายบายโอเค PVP damage หายไปแล้วนะครับผมอ่ะผมถอดทั้งหมด มาอธิบายกัน โอเค นี่พอเหลือเม็ดเดียวไม่ได้ status พิเศษใดๆนะครับผมรู้ว่าอ่ะผมใส่ทองสองเม็ดให้ดู อ่าทองสองเม็ดทองสองเม็ด นี่ อ่าใส่ขอบฟ้า ชึบทองสองเม็ดก็ไม่ได้เซตอะไรเลยเห็นไหมต่อให้ทองห้าเม็ดก็ไม่ได้เซตอะไรเลยจะต้องมีสีม่วงปนเสมอนะครับผม โอเคอ่ะผมถอดหมดเลยมาอธิบายรูนกันเลยสำหรับรูนสายฟรีก่อนนะครับผมจะไม่เจาะลึกอะไรมากนะสำหรับ status คุณไปอ่านเอาเองรูนสายฟรีนะครับผมเราจะจัดยังไง อ่าสายฟรีที่เริ่มต้นเลยนะเราจะมีขอบฟ้าที่แลกด้วยตัวฟ้าได้อ่าเราใส่เป็นขอบฟ้าถูกต้องไหม ในห้าช่องก่อนนะครับเราใส่ขอบฟ้าต่อมาเราใส่เป็นจักรวาลอ่าคำถามก็คือมันคนละสายกันทำไมต้องใส่เป็นจักรวาลล่ะจักรวาลผมไม่มีแล้วผมย่อยไปหมดแล้วนะเอาง่ายๆอ่ะผมยกตัวอย่างว่าตรงนี้เป็นจักรวาลไปแล้วเพราะอะไรมันเป็นรูนทองที่เราได้จากตัวฟ้ารูนที่สองครับผมไม่งั้นคุณจะไม่มีรูนทองใส่ใส่แล้วช่องที่สามใส่เป็นสวรรค์เพราะว่าเป็นรูนทองที่ได้ฟรีเหมือนกันจากเศษชิ้นส่วนรูนสวรรค์กูเหลือไหมเนี่ยสวรรค์ก็ไม่มีปะเนี่ยอ่านี่นี่ต้องมีต้องมีนี่อ่ะผมใส่สวรรค์โอเคส่วนสองช่องที่เหลือนะครับผมจะใส่เป็นสีม่วงก่อนนะครับผมจะใส่เป็นอะไรอ่าเป็นทะลวงของสายผมอ่ะนี่โลกาทะลวงแล้วก็อีกอันนึงผมจะใส่เป็น ตัวม่วงผมเลือก มาดูกันจะเลือกอะไรดีนะ ผมจะใส่เป็น วายุครับผมเพราะว่าได้ได้ค่าเด็กนะแล้วก็ได้ค่าคอนแต่ถ้าเกิดอยากได้ ซี พี เยอะๆใส่เมคาครับผมแต่ไม่ผมไม่สนใจ ซี พี ผมสนใจแค่ status ที่ได้ใช้จริงอาจจะใส่เป็นวายุนี่คือสายฟรีเริ่มต้นครับผมวายุทะลวงสวรรค์ขอบฟ้าจักรวาลตามนี้นะครับผมสองอันตัวฟ้าหนึ่งอันเศษรูนสองอันนี้ drop จากบุปผาได้เลย drop จากหลอมรูนหรือว่าจะใช้เศษรูนซื้อเลยก็ได้ตัวทะลวงใช้เศษรูนซื้อเลยดีกว่าตามนี้ตระกูลโลกานะครับผมโลกาได้เป็นสีม่วงนะใช้เศษรูนซื้อเลยคุ้มกว่านะครับผมคำถามต่อมาคือถ้าเป็นสาย sup ล่ะเอ่อไม่ใช่ดิสายเอ่อเรียกว่าอะไรวะกำลังภายในอ่ากำลังภายในจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นโลกาปานนี่โลกาปานใส่โลกาปานแทนทะลวงครับผมแล้วก็ตัววายุก็จะเปลี่ยนเป็นเหมันหรือว่าอืมลุงใช่ไหมลุงดีกว่าผมแนะนำลุงดีกว่าไม่ใส่เหมันดีกว่านะใส่เป็นลุงตามนี้ครับเท่ากันสำหรับตัวห้าช่องนะอ่าผมจะยกตัวอย่างมาทีละช่องนะครับผมห้าช่องใส่เป็นอย่างนี้เลยคำถามเราใส่เป็นอย่างนี้นี่ได้ stat พิเศษตรงนี้แล้วอนาคตถ้าเกิดคุณได้รูนมังกรเวลสิบเม็ดแรกเมื่อไหร่มาใส่ช่องนี้เลยครับผมสำหรับสายเอ่อภายนอกแบบผมนะครับผมชิ้นแรกที่จะต้องทำเวลสิบก็คือ ตัวนี้ อืมนี่นี่แป๊บหนึ่งเปิดให้ดูก่อนนะ ตัวรุ่งอรุณนะครับผมคืออย่างแรกแต่ถ้าเกิดเป็นสายภายในดาราจักรคืออย่างแรกครับที่เป็นเวลสิบเรามาฝังได้เลยคุณก็จะกลายเป็นทองสี่ม่วงหนึ่งเรียบร้อยครับได้ครบเซตแรกแล้วได้ค่าสูงสุดของฝั่งนี้แล้วครับผม เท่านี้ครับแค่นี้เลยแต่ถ้าคนเริ่มเล่นหนักๆจนสุดขีดจริงๆ ทำขอบฟ้าทำสวรรค์ตัวจักรวาลข้ามมาก่อนเพราะจักรวาลเป็นของสายเอ็กโคถูกต้องไหมเราไม่ต้องการค่าเอ็กโคเพราะเราเป็น Dex แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายภายในก็ทำจักรวาลมาก่อนไม่ต้องทำขอบฟ้าแล้วก็สวรรค์แล้วก็ม่วงสามเม็ดเท่านี้ครับผม มาช่องนี้อารมณ์เดียวกันครับถ้าเป็นสายภายนอกขอบฟ้าสวรรค์แล้วก็จบที่ดาราจักรแล้วก็รูนม่วงแต่ถ้าไม่มีดาราจักรตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นรูนม่วงเหมือนกันก็จะเป็นวายุอะไรอย่างนี้ก็ได้เท่านี้ครับแค่นี้เลยเรื่องรูนจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว คำถามต่อมาคือใส่รูนยังไงคุ้มที่สุดเอาสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วของเต็มแล้วนะครับวันนี้ตอนนี้เราจะมาคุยกันหนึ่งคนของเต็มแล้วนะแบบแน่นๆแบบผมเลยอ่ะนี่ผมจะใส่แบบแน่นๆเลยนะ full set ของผมเลย ชึบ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 แล้วก็รุ่งอรุณ โอเคครับผมอันนี้คือ full set นะครับผมอ่ะผมขอให้ดูความแตกต่างก่อนนะ อ่าสามช่องเนี้ยมันมีห้าเม็ดเหมือนกันใช่ไหมใส่รูนสีทองวงกลมเหมือนกันหมดใช่ไหมครับแต่หมดเนี่ยมันต่างกันเนื่องจากงบเนื่องจากความสะดวกในการทำนะอย่างอันนี้นะครับผมอันนี้คือ full set ที่ดีที่สุดนะสำหรับสาย damage นะครับผมที่เป็นสายเติมน้อยนะก็คือขอบฟ้า ขอบฟ้าจะได้เป็นเนี่ยครับคีเด็กใช่ไหมเป็นสายที่เราได้ใช้เด็ดขาดเลยถ้าเกิดเป็นตัวของภายในก็ต้องเป็นตัวจักรวาลดาราจักรดาราจักรได้เอาไอ้ PVP damage อย่างเดียวครับไม่ได้สนใจตัว Echo Damage นะ ราตรีครับแล้วก็รุ่งอรุณตามนี้นะครับผมแต่ถ้าเราย้อนมาดูช่องนี้ มันจะกลายร่างเป็นสวรรค์แทนตัวขอบฟ้าคำถามทำไมเนื่องจากขอบฟ้าจะต้องใช้คูปองฟ้าในการซื้อถูกต้องไหมครับแต่ตัวสวรรค์เนี่ยใช้เศษรูนได้แล้วผมเป็นคนที่เศษรูนเหลือทำให้มันไม่สะดวกในการเอาปองฟ้าไปลงเป็นขอบฟ้านะครับผมเพราะไม่งั้นอะตัวสวรรค์ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นขอบฟ้าดีกว่าเพราะขอบฟ้ามันได้ค่าคีด้วยแต่เนี้ยมันได้ เอส พี อาร์ มาซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับผมตามนี้แต่ถามว่าอันไหนได้ ซี พี เยอะกว่าสวรรค์ได้ ซี พี เยอะกว่าขอบฟ้าครับเพราะว่า เอส พี อาร์ กับ Dex มันให้ค่าเป็นเอ่อคี Echo เอ ที เค ถูกต้องไหมแต่ตัวนั้นมัน fix เลยว่าคีกับเอ่อ เอ ที เค มันไม่ได้ Echo ด้วยนะตามนี้ครับผมถ้าเป็นไปได้คุณ full ขอบฟ้าทุกอันเลยถ้าเป็นสายภายในนะเอ้ยภายนอกนะครับทุกอันใส่ขอบฟ้าหมดเลย ยกเว้นอันป้องกันนะส่วนสายภายในก็ทุกอันต้องใส่จักรวาลหมดเลยตามนี้นะครับผมแค่นี้เลย easy easy นะ ต่อมา ตัวช่องแรกของผมผมใส่ขอบฟ้ารุ่งอรุณราตรีสวรรค์เนื่องจากอะไรดาราจักรเป็นอันที่ได้ Echo ได้ PVP damage แต่มันต้องใช้ปองทองถูกต้องไหมหรือปองฟ้าในการสุ่มมานานๆผมเลยยังไม่ใส่เพราะมันไม่พอตอนนี้ผมได้เลเวลแปดแล้วนี่ ดาราจักรผมได้เวลแปดแล้วเดี๋ยวผมจะทำดาราจักรเวลสิบวันนี้เลยนะครับผมจากกล่องเมื่อกี้ผมทำให้ดูเลยอ่ะถ้าผมฝังปุ๊บเดี๋ยวดูค่านะค่าตรงนี้จะลดทันทีเนื่องจากมันไม่ได้ตามค่าบุรพามันได้บุรพากษัตริย์แล้วแหละแต่เห็นไหมมันกลายเป็นเลเวลแปดมันไม่ใช่เลเวลสิบทุกเม็ดจะต้องเป็นเลเวลสิบถึงจะได้ค่าเลเวลสิบแล้วเห็นไหม PVP damage มันลดไปเท่าไหร่อันนี้ห้าสิบสองถ้าเกิดผมกลับไปใส่เวลสิบเพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบห้าเห็นไหมครับมันแตกต่างกันมากๆเลย แล้วก็ถ้าบอกว่าตรงนี้คุ้มอ่า PVP damage ตรงนี้คุ้มผมใส่นะ ชึบชึบ PVP damage มันคุ้มจริงๆครับผมแต่ status โดยรวมที่เหลือมันลดผมเลยมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะแต่ผมจะอัปเกรดเลยนะทันทีครับผมนี่ชึบขั้นเก้าขั้นสิบจะเป็นขั้นที่ damage โดดที่สุดนะอันเนี้ยห้าสิบใช่ไหมเมื่อกี้จากเท่าไหร่นะห้าสิบสองมาเป็นห้าสิบแปดแต่ขั้นต่อไปมันโดดเลย อ่ะทำยังไง นี่เมื่อกี้ที่ซื้อมานะครับผมเผื่อคนไม่รู้นะผมทำให้ดูนะมังกรขาวเปิดสมบัติผมเปิดไปเลยหกอัน ชึบๆได้มายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พอไหมถ้าไม่พอไม่เป็นไรผมมาตรงนี้อีกผมย่อยอันที่ต้องใช้มังกรขาวมีอีกไหมนะดาราจักรอันเนี้ยคือผมมีละห้าอันมาดูหน่อยซิพอไหมอัปเกรดรูนผมกดทางลัดให้ดูเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็คือกดช้าๆเราต้องไปที่แลกเปลี่ยนแล้วก็รูนใช่ไหมครับอันนี้ทางลัดนะ กดชืบกดอัปเกรดอ่าไม่พอกดตรงนี้ช่องทางที่ได้รับร้านค้าครับ ร้านค้ารูน โอเคผมใส่ไปหมดเลยก่อนเลยชืบซื้อมาแล้วครับนี่เห็นไหมผมมาแลกเปลี่ยนร้านหน้าร้านนี้นะแต่วิธีการลัดก็คือกดคำว่าอัปเกรดก่อนแล้วค่อยกดที่ตัวรูนนะอัปเกรดเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วผมได้ราจะครบแล้ว นี่ PVP damage ผมเด้งเลยเมื่อกี้ PVP damage ตอน status เก่าผมคือสองเก้าเก้าเก้าตอนนี้เด้งมาเป็น เป็น นี่ครับสองหนึ่งศูนย์เก้าครับบวกมาหนึ่งร้อยเลยนะหนึ่งร้อยแบบหนึ่งร้อยเลยอ่ะตีไปงี้ง่ายๆสั้นๆอ่ะบวกมาร้อยหนึ่งจบครับผมอ่ะวันนี้ผมได้ทำให้ดูแล้วต่อมาผมจะเปลี่ยนอะไรให้ดูอีกตรงเซตตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะผมอธิบายเข้าใจแล้วถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามครับผมจะมาทำคลิปเสริมอีกเพราะเนื่องจากคลิปนี้มันจะยาวทะลักและต่อให้ตัดต่อเอาส่วนไม่สำคัญออกมันทะลักและต่อมาฝั่งป้องกันใช่ไหมครับนี่ผมใส่เป็นปัตภีเบญจมาศเบญจมาศกับดอกเหมยนะครับผมเป็นรูนมังกรขาวป่าไผ่เป็นรูนแรกเอ่อป่าไผ่เป็นรูนจากตัวฟ้าก็คือดอกบัวขาวแล้วก็ปัตภีจากชิ้นส่วนเศษรูนอันนี้คือ full set full set แล้วแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เติมเลยส่วนมากเบญจมาศกับดอกเหมยนะครับจะเป็นสีม่วงอยู่ครับคุณก็ใส่เป็นพฤกษา กับตัวสมุดหรืออะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันดีตามนี้นะครับผม อ่ะผมก็ไม่ต้องแก้ให้ดูแล้วแล้วก็ไปส่วนของอ่าสามช่องกับสี่ช่องใช่ไหมครับผมตัวสี่ช่องอ่ะนี่เห็นไหมผมยังใส่สีม่วงอยู่เลยนี่อันนี้ตัวอย่างชัดเจนเลยพฤกษาป่าไผ่ปัตภีไม่มีรูนเติมเลยสักเม็ดเห็นไหมไม่มีรูนเติมเลยสามช่องก็สบายครับนี่เท่านี้เลยแต่ที่สบายสุดคือสี่ช่องของสายโจมตีครับผมนี่จักรวาลจากตัวฟ้าขอบฟ้าจากตัวฟ้าและก็สวรรค์จากตัวฟ้าเอ้ยจากเศษชิ้นส่วนเท่านี้ครับผมเคลียร์เลยนะคำถามต่อมาทำไมตัวสี่ช่องตัวนี้ที่เป็นของสายเดฟผมมาใส่วงกลมถูกต้องไหมครับ